มิว นิษฐาทำเพื่อนดาราแห่ยินดี เผยตรวจครรภ์ขึ้น2ขีด หลังเตรียมมีลูกกับไฮโซเซน ลองครั้งเดียวมาแล้ว แต่มีเหตุการณ์ชวนลุ้น เมื่อหาหมอแล้วเจอแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีสำหรับคู่ของมิว นิษฐา ภรรยาคนสวยของเซนธราพุทธ หลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันอย่างสุดหวานมาได้ปีกว่าแล้ว ล่าสุดสาวมิวได้เผยข่าวดีผ่านมิว นิษฐาชาแนลบน YouTube โดยบอกว่ากำลังตั้งครรภ์จะได้เป็นคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยใน EP 1 HS2 มิวได้เผยภาพผลการตรวจตั้งครรภ์ที่ขึ้นมา2ขีด แสดงให้เห็นว่ากำลังท้องจริงๆ พร้อมกับเผยว่าเป็นการวางแผนที่แม่นเป๊ะมากๆ เพราะตั้งใจว่าปีนี้จะมีเบบีตัวน้อย และตนเองเพิ่งจะไปบอกกล่าวกับผู้ใหญ่ทางช่องว่ากำลังวางแผนมีลูกน้อย ผลปรากฏว่าเป๊ะมาก ลูกน้อยมาจริงๆ โดยช่วงต้นของคลิปดังกล่าว มิว นิษฐาและสามีไฮโซเซน ได้โชว์ที่ตรวจครรภ์ขึ้น2ขีด ซึ่งมีแนวโน้มว่าสาวมิวกำลังตั้งท้องนั่นเอง ทำเอาทั้งคู่เฮกันสนั่น ซึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าทำไมลองแค่ครั้งเดียวมันมาแล้วเนี่ย ส่วนสาวมิวก็เสริมว่าของมันดีจริงๆ แต่แล้วเมื่อดูช่วงต่อไปของคลิปดังกล่าว กลับมีเหตุการณ์ชวนให้ลุ้น เมื่อสาวมิวไปตรวจกับคุณหมอ เพื่อฟังเสียงหัวใจลูก ในวันที่คาดว่าอายุครรภ์ครบ 6 สัปดาห์ แต่สแกนไปแล้วยังไม่เจอตัวอ่อนข้างใน ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ อาจจะเป็นเพราะพัฒนาการยังช้า หรือวันไข่ตกเลท อายุครรภ์ยังไม่ครบ 6 สัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเพราะท้องลม คือตัวอ่อนที่อยู่ข้างในโครโมโซมไม่ปกติ เลยไม่พัฒนาต่อ โดยในช่วงท้ายคลิป มิวและเซนเล่าว่ากำลังจะไปตรวจอีกครั้งในสัปดาห์ต่อไป ซึ่งก็หวังว่าจะได้เจอน้อง ก่อนจะให้กำลังใจกันและกัน และให้แฟนๆ รอติดตามอัปเดตเรื่องนี้กันใน EP 2 ซึ่งหลายคนก็คาดว่าคงจะได้ฟังข่าวดี เพราะจากคำโปรยในคลิปที่บอกว่ามีข่าวดีมาบอก และยังมีคอมเมนต์จากเพื่อนๆคนสนิท ที่ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามนั่นเอง ส่วนเรื่องราวจริงๆจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาอัปเดตกันต่อนะคะ